มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่าช่วยสอนวิธีการซักผ้าโดยใช้เครื่องซักผ้า Samsung Digital Inverter เก้า กิโลกรัมนี้ด้วยนะฮะ มีปัญหามากมายหลายเคสนะฮะ ซึ่งเอกาก็ไม่เคยเจอเคสนั้น แล้วเอกาก็ไม่สามารถตอบได้ด้วยเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้มาสอนวิธีการซักง่ายๆนะฮะ กดปุ่ม power นะฮะ จากนั้น circle นะฮะ กดเลือกโหมดการซักเนาะ normal ปกติ quick wash super clean นี่เป็นซักสะอาดพิเศษเนาะ delicate ถนอมผ้าต่างๆ ถ้าเอการีบเอกาก็จะซักด้วย quick wash นะฮะ ซักเร็ว แต่ถ้าโดยปกติเอกาจะชอบซักแบบสะอาดพิเศษเนาะ นี่กดไปแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะ เครื่องก็จะหมุนไปนานพอสมควร อันนี้เอการีให้เร็วนะฮะ น้องก็จะหมุนเพื่อปรับสมดุลในเครื่องเนาะ จากนั้นน้ำก็จะไหลออกมา ทีนี้มาดูกันว่าเมื่อเราเผลอเปิดหรือเราลืมใส่อะไรสักอย่างลงไป ลืมใส่ผ้าที่เราต้องการซักลงไปบางตัวสองตัว เครื่องจะหยุดทำงาน แล้วเราก็ปิดลงคืน แล้วเครื่องก็จะทำงานปกตินะฮะ เหมือนกับการซักเลย จากนั้นเขาก็จะซักไปอย่างนี้นะฮะ เสียงก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ ยังไงลองไปดูนะฮะสำหรับใครที่ซื้อมาใหม่ เคสไหนที่เอกาตอบได้เอกาก็จะพยายามตอบนะฮะ ซึ่งเอกาก็ไม่ได้แบบเป็น expert ผู้เชี่ยวชาญใดๆเนาะ เอกาแค่ซื้อมารีวิว ข้อไหนที่เรารู้เราก็แบ่งปันกันนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ